ค่ะ ข้อมูลพื้นฐานของชุมชนคลองแสนแสบนะคะ เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นเส้นทางการคมนาคมที่ใหญ่ แล้วก็ที่ใช้มาอย่างยาวนาน โดยชุมชนในพื้นที่รอบคลองนะคะ มีทั้งชาวไทยมุสลิม ทั้งชาวไทยพุทธ และคนที่มาจากหลายภูมิภาคเช่นภาคใต้หรือภาคเหนือเป็นต้นค่ะ และเหตุผลที่พวกเราเลือกอาชุมชนคลองแสนแสบนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็มีทั้งหลากหลายทั้งในเชิงเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา แล้วก็วิถีชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของการอยู่ร่วมกันของคนที่มาจากต่างถิ่นในพื้นที่เมืองใหญ่แห่งนี้ค่ะ
ลักษณะทางสังคมและความหลากหลาย ประชากรในชุมชนคลองแสนแสบประกอบไปด้วยคนหลากหลายเชื้อชาติและศาสนา มีทั้งชาวไทยพุทธ ชาวมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน บางครอบครัวสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมมาจากภูมิภาคของตนเอง อย่างเช่นภาคใต้ ภาคเหนือ หรือแม้กระทั่งภาคอีสาน ภาษาในการสื่อสารหลักก็ยังคงเป็นภาษาไทยภาคกลาง แต่บางครอบครัวก็ยังใช้ภาษาถิ่นในครัวเรือนอยู่ การมีหลากหลายศาสนาก็ส่งผลให้มีการปฏิบัติตามหลักศาสนา อย่างเช่นการถือศีลอดของชาวมุสลิม หรือการทำบุญของชาวไทยพุทธ
กลุ่มวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ก็อยู่ร่วมกันได้โดยการปรับตัวแล้วก็การเคารพในประเพณีและความเชื่อของกันและกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในวันสำคัญของแต่ละศาสนานะคะ ผู้คนในชุมชนนะคะก็จะเปิดโอกาสให้ คนในแต่ละศาสนานะคะ ได้จัดกิจกรรมเฉพาะของศาสนาของตนเองค่ะ โดยไม่มีการขัดแย้งกัน ซึ่งจะทำให้เกิดความกลมเกลียวกัน แล้วก็ความร่วมมือในการดำรงชีวิตร่วมกันค่ะ โดยผู้คนในชุมชนคลองแสนแสบนะคะ ก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในระดับวิถีชีวิตประจำวันค่ะ อย่างเช่น การรับประทานอาหารจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน การร่วมงานบุญ งานศพ หรือกิจกรรมศาสนาต่างๆ ค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
ต่อมานะคะกิจกรรมและเทศกาลที่มีความหลากหลายค่ะ อย่างชาวพุทธนะคะจะมีวันสำคัญได้แก่วันประเพณีลอยกระทงค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ชาวมุสลิมก็จะมีวันสำคัญได้แก่วันฮารีรายอเป็นต้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ชาวมุสลิมเนี่ยจะมีการเฉลิมฉลองกัน แล้วก็มีบะมีการแบ่งปันอาหารเพื่อนบ้านที่มีการนับถือศาสนาที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งความแตกต่างของสองวัฒนธรรมนี้นะคะ จะมีการร่วมแรงร่วมใจแล้วก็มีการเข้าใจซึ่งกันและกันของความหลากหลายวัฒนธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐพล อุเซนครับ
ค่ะ
ชื่อชื่ออัดค่ะเรียกอัดได้
เอ่ออายุประมาณเท่าไหร่คะ
ผมอายุยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามเหมือนกันนะคะประมาณ
ทั้งคู่นับถือศาสนาอะไรคะเนี่ย
อิสลาม
อิสลามครับ
อิสลามใช่ไหมคะเอ่ออาศัยอยู่บริเวณนี้ประมาณกี่ปีเหรอคะ
ใช่
สองปีกว่าแล้วครับ
อ่าค่ะพอดีว่าอยากสอบถามว่ามีการปรับตัวยังไงกับอาศัยร่วมอยู่กับคนที่มีวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาที่แตกต่างกันเหรอคะ
การปรับตัวก็แทบจะไม่ได้ต้องปรับอะไรครับ เพราะปกติที่บ้านก็อยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แค่ต่างต่างถิ่นแค่นิดนิดเดียวเองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้งค่ะ
เอ่อเออพี่แป้งนะคะ เรียนอยู่ที่แถวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรียนอยู่รามคำแหงค่ะ
พี่แป้งนับถือศาสนาอะไรเหรอคะขออนุญาต
พุทธค่ะ
นับถือพุทธนะคะเออพี่แป้งคะพอดีอยากถามว่าแบบในละแวกแถวๆเนี้ยค่ะ มีคนที่เขาอาจจะมีความเชื่อทางด้านศาสนาที่แตกต่างจากเราค่ะแต่รู้ว่าพี่แป้งอาจจะมีการปรับตัวยังไงบ้างคะในการที่จะแบบมาอยู่แถวนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะไม่ก้าวก่ายกันแบบว่าเรียนรู้ว่าอันไหนแตกต่างกันหรือว่ามันเป็นข้องดเว้นของศาสนาไหนเราก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอาศัยอยู่แถวเนี้ยค่ะมีความท้าทายยังไงบ้างคะ
ความท้าทายก็ ก็แทบจะไม่มีนะครับ ก็เหมือนปกติอยู่ที่บ้านเลยครับ
แล้วรู้สึกว่ามีความท้าทายอะไรบ้างไหมคะในการที่อยู่ร่วมกับอ่าคนที่เขามีความเชื่อแตกต่างจากเราค่ะ
ไม่มีค่ะทุกคนใช้ชีวิต ด้วยตัวของตัวเองอยู่แล้วแบบไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
ต่อมาเป็นโอกาสและก็ความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งความหลากหลายที่ทำให้ชุมชนคลองแสนแสบเนี่ยมีสีสันแล้วก็มีศักยภาพในการพัฒนาทางเศรษฐกิจค่ะได้แก่วัฒนธรรมแล้วก็การท่องเที่ยวค่ะ เพราะสามารถเป็นแหล่งที่ศึกษาวัฒนธรรมได้ นอกจากนี้ก็ สามารถให้คนที่สนใจวัฒนธรรมที่แตกต่างหรือหลากหลายภายในเมืองกรุงเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ยังมีโอกาสให้เรียนรู้วิถีชีวิตผ่านการจัดงานร่วมกันเช่นกันค่ะ
ในด้านบทบาทของนิสิต เราจะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมความเข้าใจอันดีงามระหว่างวัฒนธรรมได้อย่างไร โดยการที่เราจะเข้าใจเนี่ย เราจะเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆที่เราไม่รู้เพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกันและปรับตัวเข้าหากัน
สิ่งที่ควรพัฒนาเพิ่มเพื่อให้ชุมชนมีความเป็นสังคมของพหุวัฒนธรรมมากขึ้นคือ พัฒนาด้านการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น สนับสนุนกิจกรรมต่าง ๆ ในแต่ละวัฒนธรรม เช่น มีการจัดงานเทศกาลเกี่ยวกับวัฒนธรรม ดนตรี อาหาร หรือศิลปะจากหลากหลายเชื้อชาติ ที่จะช่วยให้ผู้คนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน และเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น เปิดโอกาสให้มีการจัดงานที่แสดงถึงประเพณีต่าง ๆ ในชุมชนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ค่ะสำหรับคำแนะนำนะคะหรือว่าแนวทางค่ะในการสนับสนุนให้เยาวชนเป็นพลเมืองสื่อสร้างสรรค์นะคะและส่งเสริมการเคารพความแตกต่างและหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะคือเช่นการให้เยาวชนค่ะได้ผลิตสื่อที่มีความสร้างสรรค์นะคะยกตัวอย่างเช่นการทำสื่อออนไลน์ค่ะที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมในชุมชนนะคะหรือว่าจะเป็นการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนค่ะได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะผ่านสื่อต่างๆค่ะแล้วก็สนับสนุนการใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีความรับผิดชอบนะคะและแสดงออกถึงความเคารพในความแตกต่างของผู้คนค่ะ